วันนี้เป็นวันแข่งเรือประจำปีของตำบลไร่ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ชิงความเป็นเจ้าลำโดมใหญ่นะคะ ซึ่งก็มีเรือเข้าแข่งขัน 15 หมู่บ้าน 15 ลำ เป็นเรือหาปลาขนาด 5 ฝีพายนะคะ ก็เป็นประเพณีที่พี่น้องเราให้ความสนใจ ขนาดว่าวันนี้มีหมอลำซิ่งด้วยนะคะ แต่ดูเหมือนว่าเวทีหมอลำซิ่งจะโหวงโหวงเหวงเหวง สู้คนมาดูแข่งเรือไม่ได้นะคะ ก็เป็นความสุขสนุกสนาน กองเชียร์ก็เชียร์กันอย่างสุดฤทธิ์นะคะ ส่วนฝีพายเราก็สุดกำลัง แบบพบกันหมดแล้วเนาะ ลงแข่งทีละสองหมู่บ้าน แข่งไปจนเหลือสี่ทีมสุดท้าย ก็จะมาชิงชนะเลิศ รองชนะเลิศ แล้วก็อันดับ 3 อันดับ 4 อันนี้เป็นรางวัลนะคะ ส่วนที่ตกรอบไปก็จะมีรางวัลปลอบใจให้ทุกหมู่บ้านนะคะ เลยมีความสุขกันเต็มที่เนาะ ผลการแข่งขันปีนี้ ชนะเลิศก็คือหมู่ที่ 9 รองชนะเลิศก็คือหมู่ที่ 8 บ้านยายผ่องเองนะคะ อันดับที่ 3 ก็จะเป็นหมู่ที่ 4 แล้วอันดับที่ 4 ก็คือหมู่ที่ 7 ก็มีความสุขกันเต็มที่เลยนะคะ เฉลิมฉลองกันอย่างเต็มที่ คนเชียร์ก็เชียร์สุดใจเหมือนกันนะคะ บางคู่ยิ่งสูสีกันมาก จนคนเชียร์นี่ไม่รู้จะร้องแบบไหนเนาะ เพราะว่าสูสีกันมาก ส่วนตอนนี้ยายผ่องก็เอาบรรยากาศทั่วไปมาให้ชมนะคะ ช่วงรอการปล่อยเรือแข่งนะคะ ก็ดูบรรยากาศ บรรยากาศก็ดีนะคะ แดดก็จัดหน่อย แต่ก็มีเต็นท์ให้บริการตลอดแนวชายฝั่งนะคะ ก็มีความสุขกันเต็มที่ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม ขอบคุณพี่น้องเรา ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ